ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยครับผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่น map Build a Boat นะครับทุกคนคลิปเราจะเป็นยังไงก็ช่วยฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดไลค์ผมด้วยนะครับทุกคน
ที่สี่
ซึ่งวันนี้ผมก็มาเล่นกับน้องสไปนะครับ เป็นไงน้องสไปคือเดี๋ยวเราจะนั่งเรือกับน้องสไปนะครับทุกคน
เดี๋ยวทำที่นั่งให้แล้ว
เดี๋ยวสไปทำที่นั่งให้นะครับทุกคน
ที่นั่งพิเศษ
มาเดี๋ยวพี่ขอนั่งข้างบนแล้วกันนะส่วนสไปนั่ง ข้างล่างไปเลย ดูสิว่าเราจะไปถึงจุดหมายของเราไหมนะครับทุกคนจุดหมายของเราก็คือตรงเส้นชัยก็คือพวกกล่องสมบัตินะครับทุกคน นั่นไงมาไปถึงไหนก็ตุยซะแล้ว ดูดิ
โอ้
โอ้โห
แต่ว่าผมมีปืนใหญ่นะเดี๋ยวผมจะออกแบบเรือใหม่
โอเคครับทุกคนเหมือนสไปเขาจะสร้างเรือมาเนาะสร้างเรือของเขา ซึ่งจริงๆผมก็มีเรือผมเดี๋ยวผมขอดูก่อนเนาะซึ่งผม save ไว้นะครับทุกคน มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ผมเองครับทุกคนเห็นไหมว่ามันก็จะมี ที่นั่งด้วยนะครับแล้วก็มีพวกแบบที่หมุนๆนะทุกคนเขาเรียกว่าใบพัดมั้งเอาไว้หมุนได้นะครับทุกคน ใช่ครับทุกคนหมุนได้เนาะ เอาโอเคเห็นไหมก็จะมีที่นั่งนะครับสามารถที่จะวางที่นั่งตรงนี้ได้นะครับ โอเคผมวางไว้แล้วเผื่อสไปเขาจะมานั่งตรงนี้ค่อยว่ากันว่าสไปเขาจะ ทำอะไรของสไปเหมือนสไปเขาจะสร้างพวกแบบ เหมือนเป็นที่นั่งเหรอ
ใช่ที่นั่ง
ใช่ไหมโอเคที่นั่ง
เดี๋ยวจะทำมัน เฮ้ยเฮียหลบไปหน่อยได้ไหม เฮียหลบ
โอเคเดี๋ยวเราสร้างก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเรือออกมาจะเป็นยังไงเนาะ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมานั่งเรือกันดีกว่าเนาะซึ่งสไปเขาสร้างเรือไว้แล้วโอเคมาแล้วผมขออนุญาตนั่งเรือของสไปแล้วกันเนาะ
เฮ้ยโยยังไม่นั่งนะ
โอเค ให้สไปนั่งตรงกลางผมนั่งฝั่งริมเองแล้วกันเนาะ
เฮ้ย
ดูสิว่า
ไปแล้ว
จะไปถึงเส้นชัยไหมนะครับทุกคน มาลุ้นกันดีกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะ ยืนข้างนอก
อ่ะลองดูลองดูทุกคนลองดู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  รู้สึกว่าของสไปดูมันเท่กว่าอีกนะของสไปมันมีพวกของสมบัติด้วยไงมันก็เลยดูแบบเท่หน่อยดูของผมสิทุกคนของผมคือแบบมันมีแค่แบบอย่างเงี้ยทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลอง สร้างใหม่อยู่แล้วกันเนาะเพราะว่าจะแบบมันจะสวยกว่าเดิมไหม อ่ะลองดูลองดูแต่ว่าให้สไปเขา เล่นน้ำเรือของเขาก่อนแล้วกันเนาะ โอเค มา เฮ้ย ขับไปไหนอ่ะ ให้ขับไปข้างหลังเลย ให้ขับไปข้างหลังไง
โอเคครับ
อะไรเนี่ย ไปรอปืนยิงดิ
โอมบูม โกบูม
โอเคทุกคน คือตอนเนี้ยเราก็มาถึงประมาณด่านที่เท่าไหร่เนี่ยประมาณด่าน2แล้วทุกคนยังเหลือ อีกไกลอยู่เหมือนกันรู้สึกว่ามันก็จะมีพวกด่านแว่นเอ้ย เฮ้ยรู้สึกว่าทำไมของผมมันเริ่มตามดูดิของผมยังตามมาเรื่อยๆครับทุกคนรู้สึกว่าของผมกับของสไปซ์อันไหนจะมาไกลกว่ากันเนาะ รู้สึกว่าอันไหนจะยังสมบูรณ์อยู่ โอ้โหตามมาติดๆเลยทุกคนสุดยอด
มา
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยอย่าอย่า ทุกคนเร็วผมมันคว่ำแล้วอะไรกันเนี่ย
อ้าว โอ้ปืนใหญ่ไปแล้ว
โอ้โห
ไม่รอดแน่อ้า
รอดสิ หมายถึงเรือพี่ต้องรอดไม่ใช่เรือสไปซ์ โอเคทุกคน
โอ้ no
ยังเหลืออีกประมาณกี่ด่านเดี๋ยวทุกคนดูก่อนนะ เหลืออีกประมาณ5-6ด่านทุกคนคือจะบอกว่า ต้องมาเรื่อยๆต้องมาเรื่อยๆต้องมาเรื่อยๆ อ้าวเรือผมอยู่ฝั่งนู้นครับทุกคนยังรอดอยู่รอดอยู่ แต่เหมือนจะเริ่มไม่เหลือซากแล้วทุกคนเฮ้ยสไปไม่มีผมแล้วผมสไปหายไปแล้ว
ใช่ครับ โอ้ no
ผม ตอนนี้ทำไมมันรู้สึกเหมือนว่ามันหายไปหนึ่งอย่างปะของสไปอะ
ใช่หายไปเยอะแล้ว
เริ่มหายไปเยอะแล้ว
สิ่งที่ฉันต้องการคือใบพัด
ใบพัดหายไปแล้วครับทุกคน ตลกอ่ะ
แต่ครั้งหน้าเราทำอย่างแบบอื่นดีกว่าเนาะ
ค่อยว่ากันเนาะว่าจะเอาไง
ทำเกราะป้องกันเลย
โอเค
ตอนนี้ผมไม่มีเก้าอี้แล้ว
เราก็มาถึงด่านโดนัทนะครับทุกคนอ้าว
เฮ้ยเลือดไม่ลดอ่ะอ้าวลดแล้ว
เอาเดินมาสิ
เฮ้ยช่วยด้วย
อ้าวโอ้
ตายแล้วจ๋า
ยตุยดีกว่าอย่างนี้ โอเคทุกคนจะลองมาลองซื้อกันดีกว่าเนาะว่า405ทองเนี่ยจะสามารถได้อะไรบ้าง
405ทอง
มา
มาสร้างกัน
ซื้อดีกว่าว่าได้อะไรโอ้โหทุกคน เอาจริงๆป่ะทุกคนมันก็จะมีพวก ก้อนอิฐนะทุกคนแล้วก็มีก้อนหินมีกองแล้วก็มีแบบเก้าอี้มีประตูนี่คืออะไรเนี่ย อิฐเหรอ
โคมไฟ
โคมไฟแหละอันนี้ก็โต๊ะ อันนี้ก็ปุ่มเนาะทุกคนก็มีประมาณนี้ทุกคน เอาจริงๆป่ะของมันก็ไม่ได้ดีขนาดหรอก มา รอบนี้ขออนุญาตสร้างเรือเองแล้วกันเนาะ
คุณต้องสร้างนะคุณอย่าสปอน
โอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างเรือก่อนดีกว่า ว่าเดี๋ยวจะสร้างแบบไหนนี้นะอ่ะลองสร้างแบบนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว มาละ คือ เวลาเล่นแบบนี้ก็ต้องมีสมาธินิดหนึ่งเนาะทุกคนสำหรับการเล่นแบบสร้างอะไรพวกนี้มันต้องมีสมาธิ เยอะมากๆเลยในการสร้างไม่งั้นน่ะมันจะพลาดไปหมดเลย โอเคทุกคน ใส่เข้าไป วางเข้าไปวางเข้าไปเพิ่ม เอา แต่มันมีอยู่แค่เนี้ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลองหาเพิ่มแล้วกันเนาะอันนี้ก็ได้ คือจะบอกว่าเรือมันแย่มากทุกคน ใครชอบเรือผมนะกดไลค์ให้ผมด้วยใครชอบเรือสไปก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่คือเรือของสไป ทุกคนดูดิเรือของสไปเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ไหม
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเหรอ
นี่คือปืนใหญ่ผมต้องเอาไว้โอ้ยปืนใหญ่ได้มา2ดีเลย
นี่ดีกว่าทุกคนมาเดี๋ยวเราจะลองสร้างเรือเพิ่ม ไม่ใช่สร้างเรือเพิ่มคือจะกดสร้างเพิ่มเนาะ นี่ ปึ๊บ
โอเคเราต้องติดตรงนี้ให้ฐานมันเพิ่มขึ้น
โอเคทุกคนคือจะบอกว่าตอนนี้ก็คือสร้างมาแบบประมาณนึงก็แหละ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับทุกคนมา นี่คือเรือของสไป
โอ้ อ่ะ
ระหว่างเรือของผมกับเรือของสไปใครจะไปไกลกว่ากันนะครับทุกคน มาลุ้นกัน เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็คือสไปยังนำผมอยู่นะครับทุกคนอยู่ที่ผมจะไปได้ถึง เส้นชัยไหมครับทุกคนเรามาดูกันเนาะ มาลุ้นกันว่าจะได้ยังไง
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย ของสไปมันยิงได้ของพี่มันยิงไม่ได้ไง
ตอนนี้ไฟไม่จุด
ของสไปค่อนข้างที่จะแบบ โหดนะทุกคนโหดอยู่
ตายไปสอง
โอเคทุกคนรู้สึกว่าเหมือนสไปจะแบบจะโยกไปโยกมาทุกคนในสไปอะแบบโยกไปโยกมา
ใช่แต่มันก็ยังทรงตัวได้
ก็ยังดีก็ยังดี
เฮ้ย
เคยทุกคนน้ำปลานี่
ปุ้ม
สวัสดีครับ <laughs> โอเคทุกคนมา
ลมละ ไม่เป็นไรยังมีของช่วยปุ้ม
หวังว่า เราจะไปถึงเส้นชัยแล้วกันเนาะ เราต้องผ่านเส้นชัยเราต้องไปเส้นชัยด้วยกัน โอเค
วันหลังสร้างเรือใหญ่ๆ
เดี๋ยวนะ ธงพี่หายไปแล้วอ่ะ
ชงเฮียนะ
ใช่ โอเคครับทุกคนเรามาถึงด่านฮอทดอกกับไส้กรอกนะครับทุกคน คือจะบอกว่ามีไม้แบตด้วยนะครับ แล้วก็มีลูกบอลมาด้วยเนาะสุดยอด แย่แล้วแย่แล้ว อย่า ไม่
เดี๋ยวเปิดทางให้ปุ้ม
อย่านะ คือจะบอกว่าพี่ตุยแล้ว
เอาจริง
โอเคครับทุกคนเหมือนผมเนี่ยจะได้ในส่วนของเพชรมาไม่ใช่ไม่ใช่เพชรคือทอง
เฮ้ย